ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกคู่ทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ตื่นเช้ามาก็เห็นบรรยากาศแล้วพี่น้อง ว่ามันเช้าสวยเติบแล้ว พาไปนั่งชมบรรยากาศข้าวเขียวงามเต็มทุ่งนาเนาะ หากะขึ้นพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มแตกกกแตกกอ นี่ได้กะเถาเฮาก็ได้ ทั้งหญ้าทั้งหยาบ ทั้งเถาเอาบ่ได้ปะเต็มตาคือ ฝนตกแต่ว่าตกปล่อยๆนะพี่น้องเอ้ยนะบ่มีหอดน้ำ ในนา มันตกพอดีหนทางเปื้อนๆนะ มาเลือกเจียกๆ <coughs> เมื่อคืนนี้มาบ่ดึกปานใดพี่น้องประมาณตีหนึ่ง คืนวานนี่ตีสี่ครึ่งตีห้า ก็บ่มีหยังหลายพบพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะเจสายแดก ฟังเสียงงัวควาย ฟังเสียงเคาะงัวควายแล้วก็เสียงนกเสียงหนูเสียงกบเสียงเขียดน่ะบ่มีพี่น้องเพราะว่ามันสวยแล้ว พาชมทมชมธรรมชาติเล็กน้อยเนาะ แล้วก็รีวิวข้าวนาเฮาจักหน้อยว่าเป็นแนวใดบ่ได้มาใกล้หลายๆมื้อเนาะ หลังจากที่ว่า ไปจอบพ่อบ่าวฝั่งลาวหั้นแหละไปเบิ่งไปแยงไปหยังช่วยกันหั้นแหละพี่น้อง เฮาก็บ่อยากเว้าหลายเนาะ ทั้งกลางเว็นกลางคืนเต็มเต็มเต็มกันอื่นๆอยู่หั้นแหละลูกหลานก็ได้ กับพี่น้องก็ทักถามมา ถามไถ่มากันหลายคนเฮา ตอบได้เฮาก็ตอบเนาะเฮาตอบบ่ได้เฮาก็กดใจก็บ่ว่าหยังกัน คอมเมนต์ใดที่เฮาบ่ได้ตอบที่เฮากดใจเฮาก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆที่เฮา ตอบบ่ได้เนาะลางคอมเมนต์ก็ได้คอมเมนต์ใดที่ตอบบ่ท่วงบ่ทันที่บ่เห็นก็กราบขออภัยหลายๆ สิบ่เว้าหยังหลายเนาะบ่เว้าบ่เว้าเรื่องซีเรียสหลายไปขึ้นไปกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง กินข้าวเช้ากับ ทอดกุ้ง ซื้อมาไว้ใส่ตู้เย็นหลายมื้อแล้วลืม ไปส่องเบิ่งตู้ผัดเห็นพี่น้องเอ้ย กับต้มปลานิล ต้มแซ่บ ต้มส้ม ต้มยำ ไปพี่น้องพ้อกันอยู่ พาข้าวเที่ยงนาพาสุกเฮาเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้ะเด้อผู้เขาเบิ่งใหม่ กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊สายแดกแหน่เด้อ ดังไผให้หยังนี่สิต้มไก่บ่อื้อโอ๊ย โดนเลยโดน งอนโดนค้างเถียงพี่น้อง
กินหยังหนู
นี่เด้ เห็ดมาแต่บ้านพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยัง
เพราะว่า แต่งผ้าขาวจ้ำเสาปั่นเสานำกันพี่น้อง ทอดกุ้งของโปรดน้องกระถินเลยแหละ
ว้าว
ต้มวิงยางปลานิงพี่น้องเอ๋ยมือวิญญาณต้มกระตูมันนั่นละ ต้มแซ่บอื้อ ดาดมือผู้ขา
อันนี้ดิ
พร้อมเสิร์ฟแล้วทานผู้ส้มเอ้ยมาแซ่บนำกันเด้อกับบรรยากาศดีๆอยู่เทียงนาเฮาเนาะ
สบายดีป้าลุง
สวัสดี
กินข้าวเช้านำกัน
ป้าลุง
ชิมก่อน
มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน
อืม แซ่บ
จนเทียงสะเนือน พอนอกพอนอกแทกย่างปวกแห่งกินพะยังย่างแห้งอยู่ พารู้อื่นลงประเทศแนวเลอ
ไม่ต้นนั้นมันหักเลยนะ
อืมนี่แหละหมองเสร็จพี่น้องเอ้ย
ไม่ของห้องนอนมันหัก
นี่แหละแค่ตะลุ
ยับไปอีกอีละ
แค่ตะลุห้องนอนมันใหญ่
สบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย
สำบายดีท่านผู้ชม กินข้าวเช้านำกันเด้อ
ให้บ่วงนะครับ
อ้าวไปทาเบิร์ด
พี่น้อง ต้มปลาตาย
เอานมหก อย่าไปอีกอีละ แซ่บบ่
ไม่ยังมาได้เลยกินจับ
หันกินจ้ะหัวมันน่ะบ่กินบ่
อืมให้แม่อืม
แม่กินได้ แพงแม่บ่ให้หัวน่ะ
อืม
อืมเป็นขั้นเหนียวหัว
บ่มีหมักสมบ่
ต้มบ้าง น้ำต้ม
เบิ่ง กระถินเอากินอันนี้นำ
อืม
จะได้ฉลาด
จุใจขนาดพี่น้อย
เอา
กินปลาเยอะๆ นัวเนาะ แซ่บหมดจอ ลืมปรุงมาแต่บ้านพี่น้องเอ้ย <laughs> ห่าแห้ง ย่าน เช้าลูกไส้อยากกินเขา ขนาดบ่ได้ปรุงยังนัวเลย กรีดเอ้ยกรีดเฮ็ดหยังกันน้องนะ อืมเสียงกัดกัน
กินข้าวไปนำ เบิ่งบรรยากาศไปนำ
เออ
แนมลงทุ่ง ข้าวก็เขียวอมทม
เขาอยู่เรื่องอืม อืม
อืม
ไหลๆอยู่เที่ยงเด้อ
อืม อืม
ขึ้นไปแล้วมีเด็กน้อยอยู่สองคนครับ เขาก็บ่ได้สอกันเลย
อืม หนวดก้างปากแก้ม
อืม ตอนน้องเกิดไปเมื่อนะจ๊ะ
ไม่รู้จะเปล่า
เออพักมือ อืมเจ้านี่คือบอกแก้วกาบมัน
มึงทำนอนเด็กปะโทจ้ะ
อืม อืม นั่งเดินจบออกกันนอน
มันและนอนดึก
ผมก็ลืมวีจ้ะ
ยินมาว่าหนังดึกนะ หนังดึกจบนอนสิบโมงกว่า
เอาลูกเอา
สิบโมงครึ่งแล้ว
สดเอานะ จังนัว
ดูหนังหวาน
บอกอีร้อยเป็นหยัง
อืม อืม
อืมแม่สิเอาเอง เอาแต่หัวนี่มาให้แม่
อืม
กระโตมันได้สั่งอีหลากิน
อืม อืม
ใครบอกเจอบ่
อืม
หึ
ผัดไก่หมู
อืม
น่ะมือเขาคือเป็นมันมัน
อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย กินแบบบ่ห่วงท่านผู้ชมเลย <laughs> อืม บอกแก้กาบไว้เสียดาย มันแพง กินทั้งกาบเออ
กินกระเพาะมันแฮ่งแซ่บ
ฝืนท้องมัน อืมข้าวของ
ยังกินดิบๆอยู่
อืมเหี่ยว อาทิตย์ ทิพ
กินไหมไหม เนี่ย เนี่ย แน่ เนี่ย
สูตร สูตรตำรับ อร่อยอย่าบอกใครเลยนะ
อืม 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 กินท้อนลูกคำขาวเย็นไปแล้วเนาะ
อืมน้องบ่อยากเขา
อืมเอาไปสามคำหน่อยยา อ๋อ
อืม
เบิ่งสิ
อืม นี่แกหาย
โว้ย อยู่บนหานี่ เอาแล้ว
มันแซ่บ
แซ่บแฮงบ่
อืม
แซ่บแท้ๆ
อืม
หมักแห้งกุ้งนะพี่น้องเอ้ย เราไม่ได้คอย ซื้อไปกินดอก
นี่
หมักแห้งแพงหลาย
นี่ อืม
ส่วนกุ้งป้าผางมาให้ แซ่บเยอะ
บอก
หือ
ฮะ
ไม่ได้กินง่ายดอกโควิดบ่เศร้า
อืม หายอีกแล้ว ตกแล้ว
เอาไว้ในถ้วยหั่นละแม่เอาเอง
อืม น้องก็เสียดายก่อน
เป็นไงครับ <coughs> เอาแต่กินพี่น้องเอ้ย
เสียงแหบแท้อายเฮานะ
ลากันเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่จังเว้ากันใหม่เนาะ จังเว้าจังจาจังคุยกันใหม่
บ่ว่าหิวข้าวแห้ง
มาแต่กินมัมมัมบ่ค้ำเบิ่งกัน <laughs> บ่มาค้ำเบิ่งกล้องจักดีพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนจังได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้เด้อ
ช่องไหนเจ้สายแดก
ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ สบายดีเด้อ อยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคน